สวัสดีครับมิสเตอร์คิมนะครับ มาผัดเปรี้ยวหวานผัก ผัดผักนะครับ แต่ บังเอิญว่าอยากให้มันมีเนื้อนิดนึงก็เลย หั่นลูกชิ้นใส่นะครับเพื่อนๆตามด้วยผักรวมผักรวมมิตรลงไป นะครับเพื่อนๆผัดนะครับ ผักรวมมิตรผักรวมมิตร มี ข้าวโพดอ่อน บรอกโคลี อ่า แครอท เห็ดนะครับโอ้โหสุดยอดมีแต่ วิตามินทั้งนั้นนะครับ นะครับแล้วเราจะหั่นมะเขือเทศใส่นะครับ อ่าโอเคปรุงรสนะครับเพื่อนๆนะครับน้ำปลา ซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมนะครับ อ่าซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียว น้ำปลาน้ำตาลผงชูรสนิดหน่อยนะครับชูรสชาตินะครับ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะใส่น้ำเพื่อให้ผักอ่อนนุ่มดี นะครับผัดเปรี้ยวหวานหั่นมะเขือเทศใส่ลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวอร่อยนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆวันนี้นะครับท้ายสุดครับเพื่อนๆ รอให้ ผักสุกดีนะครับ ผมชอบแบบว่า ผัก อ่อนนุ่มนะครับ นะครับแต่ไม่ถึงกับเละนะครับแต่ยังกรอบคงความกรอบอยู่ มาทานข้าวกับผัดผักรวมมิตรด้วยกันนะครับ เปลี่ยนไปด้วยวิตามินวิตามินและโปรตีนนะครับวันนี้ แต่เน้นวิตามิน สักนิดนึงนะครับทานข้าวด้วยกันนะครับสวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยผัดผักรวมมิตร ทานด้วยกันนะครับ